สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับหน่องโบอีกครั้งนะคะ กับช่องไปไหนไปกัน Channel ค่ะ ค่ะ vlog นี้นะคะเราจะพาทุกคนไป จิบชากาแฟที่คาเฟ่ชิคๆกันค่ะ เดี๋ยวไปรอดูกันว่ารอบนี้เราจะพาทุกคนไปชิคที่คาเฟ่ไหน เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปเลย ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ถึงที่คาเฟ่เรียบร้อยแล้วนะคะ ชื่อคาเฟ่ว่า Forestecafe นะคะ อยู่ที่ซอยติวานนท์ปากเกร็ด 22 ค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันเลยนะคะ พี่แคทโชว์หน้าหน่อยค่ะ
อ๋อ
อันนี้นะคะผู้ร่วม vlog กับเราวันนี้นะคะ คนนี้พี่แอนค่ะ พี่แต้
เครื่องดื่มมาแล้วนะคะ มีชาเขียว กาแฟส้ม แล้วก็ชาไทยเลมอนค่ะ น่าทานทุกแก้วเลย เดี๋ยวมาชิมกันค่ะ
ทุกคนจะต้อง up story
อัพ story ก่อนกินค่ะ
ทำไมพี่แคทต้องถ่ายมุมต่ำวะทำไม
อันนี้ของเรานะคะเป็น
เอาใหม่ไหม
เขียว
เอาใหม่สิ ไม่รีบแต่
ทุกคนต้องยกแก้วถ่ายรูปนะ อาหารมาแล้ว มีสปาเกต
ของคุณลูกค้า 480 บาทค่ะ
ตี้ มีสปาเกตตี้ของพี่เอ อันนี้ไข่ข้นของพี่แต้บางออนนะจ๊ะ
อันนี้น้ำอะไรนะ65
เป็นไงพี่แคทกาแฟส้ม
อร่อย อร่อย
อร่อยใช่ไหม โอ้โห ดูท่าเขาถ่ายรูป
ส่วนนี่คือเค้กกาแฟของเรานะคะ เดี๋ยวมาชิมดูค่ะว่ารสชาติจะเป็นยังไง
พูดได้มันพูดได้
อุ๊ย น่ากินมากเลย
เดี๋ยวชิมเค้กกันนะคะ เค้กกาแฟ พี่แคทอร่อยนะ
เอาเลย กูเพิ่งกินข้าวมา บอกว่า
นี่ชาเขียวนะคะ
อร่อยไหม อร่อย เขาไม่มีใครช่วย
ชาเขียวปั่นหวานน้อย
ส่งไลน์ ส่งไอ้ส่งรูป
ชาเขียวก็มีความหอมกลมกล่อม
พี่ใช้หัวเว่ย
ไม่หวานมาก พอดี
แต่แล้วทำไมเขาถึงเปิดพัดลม แอร์มันไม่อ่ะ ยุงลายมันชอบอยู่ในป่าชื้น เนี่ยป่าชื้นไม่มีน้ำเนี่ย ยุคนี้อ่ะข้าวต้องเข้าแล้ว ข้าวต้องเข้า
อะไรนะ อันนี้ชิมเค้กช็อกโกแลต
ข้าวอะไรวะ เป็นคนที่ทนความหิวไม่ค่อยได้ อร่อยไหมคะ กุ้งเหรอ
เค้กช็อกโกแลตนะคะ
ไปเที่ยวแพก็กินกุ้ง ซื้อมาแล้วมันก็ไม่ไอ้นี่เลยเหรอ
ช็อกโกแลตมีความเข้มมาก
ใส่ได้ค่ะ อ๋อค่ะของฉันเองอะไรอ่ะของฉันเอง
ไส้กรอกของคุณแอม
มันคืออะไรไส้กรอกไอ้เชี่ย
อันนี้ไส้กรอก
กินได้นะ
อาหารที่วางก่อนพี่แอน
ไม่
อุ้ยอันนี้อร่อยอ่ะ เค้กอ่ะ มัน
ช็อกโกแลต
ใช่ มันดูแบบช็อกโกแลตแบบ หนาๆ แบบหนาเตอะแบบหนาเตอะ
แบบหนาเตอะ
อันนี้ก็คือยังอัดอยู่ถูกไหม
อัดอยู่ นี่เค้กกาแฟของเรา
อุ้ยหนูต้องเข้าไปดูเดี๋ยวเอาออกกันถ้ามีคนตีบ้านหนูมันต้องกินไม่กินผัก
แล้วก็ จุ่มอันนี้
เหลือ1 นาที
อันนี้หอมทอด
คือประเด็นข้างๆเนี่ยเฮ้ยทำไมมันช้าจังวะแสดงว่าคนเล่นเน็ตเยอะแน่เลยเน็ตดีอะไรเนี่ยของหนูอะ
อืม
ปกติมันจะเล่นปืนเล่นปืนอะไรอย่างเงี้ย ไม่ตรงนี้มันไม่ค่อยมี
อืม
ไม่เอาเนาะ
อร่อย
พากันมาล่าสัตว์นะคะ มันมีตัวอะไรบ้าง
อันนี้คือ after ของพี่แอนนะคะ หิวมาก
พี่แอนน่าจะหิว
<laughs>
ทำละ อะไร เกิดมาทั้งทีกินกินไปเหอะ เป็นโรคก็รักษา เป็นโรคก็รักษา
เป็นโรคก็รักษา
แผนกว่างพร้อมนอนใช่ไหม
ล่าสุดตอนนี้คือเบาหวานขึ้นตาไม่ใช่ จริงเหรอ ไม่
อุ้ยแก
คนแก่
การเบาหวานขึ้นตามันอาการมันเป็นยังไงวะ
ตาบอด ตาบอด
บอดไปเลยเหรอ
มัวไปหมด จอประสาทตาเสื่อม
เห็นนี่เลยอะ
เห็นน้องเหรอ
เราจะ
เดี๋ยวขออนุญาตปิด vlog นะคะ
ปิดแล้วเหรอมึงส่ง vlog ไปแล้วเหรอ
นี่ไงกำลังจะปิด vlog
คือมึงปาไปแล้วสัก300อะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็จะขออนุญาตปิด
อ๋อคนเดียว250อีก50เป็นเพื่อน
ใช่ เราดูเอง
เดี๋ยว
ตอนนี้ก็จะขออนุญาตปิด vlog นะคะทุกคน นี่พี่แอนคนขับกลับค่ะ เราจะกลับแล้ว ก็เป็นการมานั่งคาเฟ่ชิลๆวันหยุดนะคะ ใครสนใจก็มาได้นะคะ ที่ชื่อร้านเลยนะ Forestecafe นะคะ บรรยากาศน่านั่งนั่งได้ทั้งวันเลยค่ะ ป่าเขียวๆชิลๆนะคะอย่าลืมมากันนะคะ
แต่เจ้าของร้านจะมาไล่ตอนไหนไม่รู้นะคะ
<laughs> นั่งแช่ทั้งวันค่ะ
มีสัตว์ให้
ก็ มีสัตว์ด้วยนะคะ มีสัตว์ด้วยนะคะ
มีสัตว์ด้วยนะคะ
เฉพาะยุง
เช่นยุงค่ะ ยุงเยอะมาก ถ้ามาก็เตรียมกย15มาเลยนะคะพูดเล่น เขามีพัดลมให้ค่ะทั้งนอก
แต่เราไม่เปิดอะ
เราไม่เปิดค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวผมเราเสียทรงเดี๋ยวผมเราเสียทรง
เดี๋ยวผมเราเสียทรง
เรายอมโดนยุงกัดอ่ะ
ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ ด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายให้หน่อย บ๊ายบายให้หน่อยทุกคน บ๊ายบายให้หน่อย บ๊ายบาย พี่แอนบ๊ายบาย